ถือเป็นธรรมเนียมแล้วก็เป็นมงคลกับชีวิตนะคะในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคู่สมรสก็ได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสค่ะเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จมหาวีระวงศ์ณพระตำหนักสมเด็จพระสังฆราชและอาคารสำริดที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะคะเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 เพื่อรับประทานพรและก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในการทำงานนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงประมาณ 9:25 น.ค่ะสวมชุดไทยเรือนต้นสีฟ้าค่ะจากนั้นก็วางพวงมาลัยถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านข้างพระอุโบสถก่อนที่จะเดินเข้าสู่พระตำหนักอรุณจากนั้นนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าสมเด็จพระสังฆราชประทานพรให้สุขภาพแข็งแรงทำงานรักษาความสงบสุขไม่อยากให้มีขึ้นขึ้นลงลงให้บ้านเมืองสงบสุขซึ่งเป็นความตั้งใจของตนเองอยู่แล้วท่านได้อวยพรปีใหม่และก็วันนี้ได้รับน้ำมนต์ด้วยรู้สึกสบายใจซึ่งความจริงอยากให้สื่อมวลชนเข้าไปรับน้ำมนต์ด้วยเพราะว่าปีนี้ทำงานหนักมาด้วยกันผู้สื่อข่าวก็ถามท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะคะหลังจากที่รับพรมาก็บอกว่าวันนี้ปปช.ได้มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินแล้วนายกสบายใจขึ้นหรือเปล่านายกก็เลยถามกลับว่าเอ๊ะแล้วประกาศแล้วจริงๆใช่ไหมคือเขาบอกว่า ไม่เคยแจงบัญชีทรัพย์สินแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ท่านทำท่าว่าไม่อยากให้มีขึ้นขึ้นลงลงอยากให้สงบสุขเพราะว่าแน่นอนเป็นความตั้งใจอยู่แล้วนะคะว่า เราก็อยากให้ประเทศชาติสงบสุขค่ะก็ มาอวยพรปีใหม่แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้รับน้ำมนต์ค่ะก็รู้สึก สบายใจค่ะจริงๆอยากให้สื่อไปรับด้วยเพราะว่าตัวปีนี้ทำงานหนักด้วยกัน
ท่านนายกคะสบายใจขึ้นไหมคะว่าแจ้งบัญชีทรัพย์สินวันนี้เขาประกาศมาแล้วค่ะทรัพย์สินเยอะมาก
โอเคขอบคุณครับ โทษทีนะโทษทีนะโทษทีนะ
ประกาศแล้วเหรอคะ
โทษทีนะ
ประกาศแล้วค่ะ 1.3 หมื่นล้านท่านนายกเหลือเยอะมาก
ประกาศแล้วประกาศแล้ว ประกาศแล้วครับ โทษทีนะ
นี่เป็นได้ยินครั้งแรก
ค่ะ110วงเลยค่ะมูลค่าแหวนท่านนายก31 ล้านค่ะ
นี่นักข่าวถามต่อด้วยนะบอกว่ารู้สึกยังไงคะเป็นนายกรัฐมนตรีที่รวยที่สุดเลยนะคะนายกไม่ตอบคำถามนี้แต่ยิ้มตอบแทนนะคะแล้วก็เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลทำหน้าที่ต่อนะคะ
ครับก็ โอ้แต่มันยากจริงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เท่าที่ถามคนที่ต้องยื่นบัญชีก็บอกโอ้โห อย่างที่เราเคยเล่าอ่ะ
ค่ะ
บางทีสมมติอาจจะซื้อต่างหูหรือซื้อสร้อยมา เก็บใส่กล่องไว้นานมาก4 ปี5ปีบางท่านเก็บเป็น10ปีไม่เคยรื้อต้องไปรื้อแม้กระทั่งก้นตู้นะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เพราะไม่งั้นอยู่ๆวันดีคืนดีอยากจะใส่ขึ้นมาอ้าวไม่อยู่ในบัญชี
แล้วก็ต้องมี
ท่านได้แต่ใดมา
ใบเสร็จด้วยคุณหนองต้องมีด้วยซื้อมาราคาเท่าไหร่
บางอย่างต้องประเมิน
ถ้าเก็บดีนะ ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าประเมินปุ๊บของบางอย่างราคามันขึ้นขึ้นลงลง
อืม
ท่านจะประเมินเท่าไหร่ล่ะก็ยากทีนี้ถามว่าทรัพย์สินของท่านและท่านมีเยอะมากด้วยไง
ค่ะ
13,000 ล้านท่านผู้ชมครับก็อาจจะยากหน่อยในการชี้แจงนะครับปปช.ก็เปิดนะครับบัญชีทรัพย์สินผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
ของนายกแพทองธารชินวัตรก็แล้วกันนะครับกรณีรับตำแหน่ง 6 กันยายนที่ผ่านมาก็แจ้งสถานภาพนะครับสมรสกับคุณปิฎกทรัพย์สินนะครับ 13,993 ล้านบาทเศษหลักแสนผมไม่อ่าน
อืม
เพราะว่า 13,000 ตีกลมๆนี่จะ 14,000 ด้วยซ้ำไปนะครับเป็นของนายกแพทองธาร 13,846 ล้านเป็นของคุณปิฎกคู่สมรส147 ล้านนะครับเป็นของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ 500,000 บาท ในทรัพย์สินนะครับ 13,900 ล้านเนี่ยมีหนี้สินเหมือนกันนะ 4,441 ล้านครับเป็นหนี้ของท่านนายก 4,439 ล้านก็จะเป็นพวกเงินเบิกเกินบัญชี5 ล้าน 4 5 ล้าน 5เป็นหนี้สินอื่นอีก 4,400 กว่าล้านส่วนหนี้สินของคู่สมรสคุณปิฎกเนี่ย1 ล้าน 1 แสนกว่าบาททรัพย์สินนะครับที่บอกว่า <coughs> มีเป็นหมื่นกว่าล้านเนี่ยเป็นเงินสด7ล้านกว่าเงินฝาก 1,081 ล้านนะครับเงินลงทุน 11,000 ล้านเงินให้กู้ยืม15ล้านที่ดิน724ล้านโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างอีก168ล้านยานพาหนะเพราะท่านมีรถอยู่20กว่าคันนะยานพาหนะ66ล้านนะครับสิทธิ์และสัมปทาน358ล้านเขาบอกที่เนี่ยมี12แปลงบอกมีอยู่แปลงหนึ่งอยู่ฮอกไกโดด้วยนะแต่ว่าอันนี้คือแจ้งว่าเป็นเจ้าของร่วมกับคุณปิฎกก็คือ
ค่ะ
ทรัพย์มัน30ล้านก็เป็นเจ้าของคนละ15ล้าน รถยนต์ยานพาหนะมีอยู่23คันนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกทองคำแท่งเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยของสะสมนะครับส่วนหนี้สิน
ค่ะ
4,000 กว่าล้านเนี่ยก็คือกู้เงินจากคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ครับ8กันยายน59 4รายการรวมกัน 2,300 กว่าล้านบาท กู้เงินจากคุณพานทองแท้ชินวัตรพี่ชายครับ8กันยา59อีก335ล้านกู้เงินคุณหญิงพจมานดามาพงศ์คุณแม่8กันยาคือวันเดียวกันหมดอะนะครับคุณแม่อีก136ล้านแล้วก็กู้เงินคุณบรรณพจน์ดามาพงศ์นะครับ2รายการอันนี้เมื่อปี66อีก 1,315 ล้านบาทนะครับ
ค่ะนักข่าวที่ไปทำข่าวบอกว่าโอ้โหนับกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะปวดหัวอยู่เหมือนกันนะคะ